ตอนที่สอง หินสี่ทิศ
ภาพนั้นเป็นภาพของป่าแห่งหนึ่ง ตรงกลางภาพมีก้อนหินทรงกลมขนาดใหญ่สูงราว 3-4 เมตรจำนวน 4 ก้อน ที่รู้เพราะคำนวณจากขนาดของคนที่ยืนถ่ายรูปคู่กับมัน รูปร่างของหินเหล่านี้ค่อนข้างกลมเท่ากันและแต่ละก้อนก็จัดเรียงกันเป็นมุม4ทิศโดยมีระยะห่างเท่าๆกันทั้ง4มุม รายละเอียดของคอลัมน์นี้คือ แนะนำแหล่งท่องเที่ยวแบบอันซีนสำหรับวัยรุ่น ชื่อว่าหินสี่ทิศ ที่นี่อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูสวนทรายจังหวัดเลย เนื้อหาหลักๆก็พูดถึงลักษณะทั่วไปเช่นมันตั้งอยู่ที่ไหนมีขนาดเท่าไหร่เดินทางยังไง และมีความเชื่อของชาวบ้านเกี่ยวกับสิ่งนี้ว่าอย่างไร เนื้อหาของมันไม่ได้สร้างความตื่นเต้นอะไรให้ผมหรอก แต่นับตั้งแต่วินาทีแรกที่ผมเห็นภาพนี้ มันกลับมีแรงดึงดูดและมีความคิดผุดขึ้นมาในหัวว่า ผมจะต้องไปเยือนสถานที่แห่งนี้ให้ได้สักครั้งในชีวิต ผมรีบหยิบโทรศัพท์มาพิมพ์ข้อความถามไปในกลุ่มเพื่อนที่จะไปเที่ยวด้วยกัน โอ๊ต ที่บอกว่าจะไปเที่ยว5อุทยานนั่นน่ะมีอุทยานอะไรบ้างนะ สักครู่โอ๊ตก็พิมพ์ตอบกลับมา
อุทยานภูหินร่องกล้า อุทยานชาติตระการ อุทยานแห่งชาติภูสอยดาว อุทยานแห่งชาติภูสวนทราย และอุทยานแห่งชาติศรีน่าน
งั้นฉันไปด้วยนะ ผมพิมพ์ตอบไปแบบไร้การตรึกตรองและเหตุผลใดๆรวมทั้งลืมเรื่องความน่าเบื่อของการท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่ไปหมดเลย
เย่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 
สันที่อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยตอบสนับสนุน
เยี่ยมเลยเพื่อน ต้องให้ได้อย่างนี้สิ
เกตคอมเมนต์ต่อตามมาด้วยสติกเกอร์แสดงความอุ่นใจ
ดีจังเลย ก็ยังคิดอยู่นะว่าทริปนี้จะเป็นยังไงถ้าทิมไม่ไป ไปกันครบแก๊งแบบนี้สิถึงจะสนุก
เช้าวันรุ่งขึ้น พวกเราทั้ง4คนมาเจอกันตามที่นัดหมายโดยใช้รถยนต์ของสันเป็นพาหนะ ซึ่งก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะทั้ง4คนสันเป็นคนเดียวที่มีรถยนต์ส่วนตัว วิธีการจัดการเรื่องค่าใช้จ่ายของเราคือเอาเงินมารวมกันไว้ที่กองกลางเป็นขั้นต่ำก่อน ครั้งนี้เราเริ่มต้นกันที่คนละ 2,000 บาท และก็ให้เกตเป็นคนถือเงินไว้ เวลากินอะไรจ่ายอะไรเกตจะเป็นคนจ่ายเนื่องจากเกตเป็นคนละเอียดเธอจึงจดทุกอย่างที่จ่าย พวกเราเคยบอกเกตว่าไม่ต้องจดทุกอย่างขนาดนั้นก็ได้เงินหมดเมื่อไหร่เราก็เอามารวมเพิ่มอีกเธอบอกว่าทำอย่างนั้นไม่เป็นเธอจะอึดอัดและทำอะไรไม่ถูก ดังนั้นพวกเราทุกคนจึงลงความเห็นว่าให้เธอจัดการเรื่องเงินนี้ดีที่สุด ซึ่งดูเธอก็มีความสุขไปกับการได้ทำเช่นนี้
นี่รู้ไหม วันก่อนฉันเข้าไปดูเพจของรีสอร์ทที่ปาย ที่พวกเราเคยไปพักปีที่แล้ว ตอนนี้เขาขึ้นราคาเป็นคืนละ1,200แล้วนะ ปีที่แล้วเรายังพักกันแค่800เอง นี่ไง ฉันจดไว้
เกตเอาสมุดเล่มเล็กๆเล่มเดิมที่เคยใช้ในทริปก่อนมาเปิดดู เท่าที่ผมดู ในนั้นจะประกอบด้วยชื่อของรายการ หากเป็นที่พักก็จะมีชื่อ ราคาค่าห้องพัก เบอร์โทรศัพท์ วันที่ไปพัก พร้อมกับความเห็นคล้ายๆกับการให้คะแนน โดยมีการใส่ดาวเล็กๆด้วยปากกาอีกสีหนึ่ง ซึ่งน่าจะไม่ใช่ดาวของโรงแรม แต่เป็นดาวที่เกิดจากความพึงพอใจส่วนตัวของเธอเองมากกว่า
ดูสิ ร้านส้มตำป้าที่เราไปกินกันตรงหัวมุมแยกเข้าวัดจันทร์ ถูกและอร่อยสุดๆเลยว่าไหม วันนั้นเรากินกันเต็มโต๊ะ มีไก่ย่าง ส้มตำ3จาน ลาบ น้ำตก คอหมูย่าง ข้าวเหนียว คิดตังมา330 บาทเอง ฉันเลือกร้านที่อร่อยถูกปาก ราคาก็ประหยัดด้วย นี่เห็นไหม ฉันจดไว้ละเอียดเลย ที่สำคัญนะ ตอนนั้นเรากินกันตั้ง5คนแน่
เมื่อเธอพูดประโยคนี้จบ ทุกคนในรถต่างเงียบกริบราวกับปิดสวิตช์การพูดคุย มันเป็นช่วงเวลาแห่งสุญญากาศที่ทุกคนดูมีสีหน้าอึดอัด ผมเดาว่าพวกเขาคงไม่รู้จะพูดอะไรต่อ หรือจะเลี่ยงยังไงที่จะไม่พูดถึงบุคคลที่ห้าคนนี้
เอ้า ทำไมเงียบกันไปหมด ทิม ฉันขอโทษ ฉันไม่น่ารื้อฟื้นเลย
เฮ้ย ไม่เป็นไรเกต ฉันไม่ได้คิดเรื่องผู้หญิงคนนั้นมานานแล้ว ที่จริงฉันลืมไปแล้วด้วยซ้ำ ผมพยายามพูดกลบเกลื่อนเพื่อให้เธอรู้สึกว่านั่นไม่ใช่เรื่องสำคัญสำหรับผมแล้ว และก็ไม่ใช่ความผิดของเธอด้วยที่พูดขึ้นมา บุคคลที่ห้าที่เกตพูดถึงนี้คือแฟนเก่าของผมเอง เธอชื่อแจง เธอเป็นน้องใหม่ที่เข้ามาทำงานในออฟฟิศเมื่อ2 ปีก่อน เธออยู่ในสายงานของผม เธอเป็นคนน่ารักผิวขาว ร่างเล็ก ครั้งแรกที่เราพบกันก็ดูเหมือนอะไรๆจะเกิดขึ้นทันที แบบที่เขาเรียกว่าบุพเพสันนิวาส สายตาที่เรามองกันและกันนั้น ผมคิดว่าเรามีอะไรหลายอย่างที่ตรงกัน และแค่วันแรกของการทำงาน ผมก็ได้นั่งกินข้าวกลางวันกับเธอ2 ต่อ 2 ซึ่งนั่นเป็นการประกาศให้ทุกคนรู้ว่าคนนี้ผมจอง เราสนิทกันอย่างรวดเร็ว และเพียงแค่2 เดือนความสัมพันธ์แบบคู่รักก็พัฒนาไปอย่างสมบูรณ์ ผมรักเธอมาก และเราเคยสัญญาว่าจะแต่งงานกันเมื่อเก็บเงินซื้อบ้านได้แล้ว แต่หลังจากนั้นแค่ปีเดียว เธอก็มาบอกเลิกผมด้วยเหตุผลว่าจะไปทำงานกับเพื่อนที่ออฟฟิศใหม่ที่ได้เงินเดือนมากกว่า ซึ่งผมมารู้ความจริงหลังจากนั้นไม่กี่วันว่าเธอมีคนใหม่ ผมจำได้ว่าช่วงเวลานั้นมันเป็นช่วงเวลาที่ทำให้ผมทุกข์ทรมานที่สุดในชีวิต ไม่มีเวลาไหนที่สมองของผมจะไม่คิดเรื่องของเธอกับผู้ชายคนนั้นเลย จนกระทั่งในคืนวันหนึ่ง ด้วยความอ่อนเพลียหลังจากไม่ได้นอนมาหลายคืน ผมก็ฝันว่าเธอกลับมาคืนดีกับผม
ฉันเสียใจนะทิม ฉันผิดไปแล้ว ยกโทษให้ฉันด้วยนะ
ไม่เป็นไร แค่เธอกลับมาฉันก็ดีใจแล้ว ฉันรักเธอนะ มา ฉันจะกอดรับขวัญเธอเอง ไม่ต้องคิดอะไรมากนะ ผมตื่นขึ้นมาในตอนเช้ามืด พร้อมกับความสุขใจของภาพสุดท้ายในความฝัน ผมคิดว่านี่คงเป็นความพยายามเฮือกสุดท้ายของจิตใต้สำนึก ที่จะปลอบประโลมดวงจิตของผม ให้ยังคงมีชีวิตอยู่ได้ ผมยังนอนนิ่งไม่ยอมลืมตาเพียงเพื่อประวิงเวลาแห่งความรู้สึกนี้ให้เนิ่นนานที่สุด แต่แล้วอีกใจหนึ่งก็นึกถึงความเป็นจริงที่ยากจะห้ามไม่ให้มันคิดออกมาได้ ความจริงที่เธอไปมีคนใหม่แล้ว และในช่วงเวลานั้นเองที่ผมอยู่ในภาวะครึ่งหลับครึ่งตื่น ผมรู้สึกเหมือนมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งมายืนอยู่ใกล้ๆ เธอเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ผมไม่ได้เห็นเธอหรอก เพราะผมไม่ได้ลืมตาด้วยซ้ำ มันเป็นแค่ความรู้สึกว่ามีเธออยู่ตรงนั้น แล้วเธอก็เอ่ยปากขึ้นกับผม
ความรู้สึกตกต่ำย่ำแย่ มันเป็นเพียงแค่ปรากฏการณ์ที่ทำให้อีกด้านหนึ่ง คือความรู้สึกดี และความสูงส่งของเธอ ยังดำรงอยู่ได้ สิ่งหนึ่งต้องมีเพื่อให้อีกสิ่งหนึ่งคงอยู่ เธอจะรู้ได้อย่างไรว่า ความสุขเป็นอย่างไร ถ้าเธอไม่เคยมีประสบการณ์ด้านความทุกข์
เมื่อสิ้นเสียงนั้น ผมก็ลืมตาขึ้นทันที ผมคิดทบทวนเรื่องราวทั้งหมด ทั้งความฝันที่ทำให้รู้สึกดี ทั้งความจริงที่ต้องเผชิญ และเสียงที่เพิ่งจบไป